สวัสดีค่ะทุกคนโมนะคะ วันนี้โมก็จะมาแกะกล่องตัว Remington เจ็ดร้อย PCR นะคะ เป็นปืนไรเฟิลชนวนกลางขนาดจุดสามศูนย์แปด เป็นตัวโหดมากๆนะคะ ที่โมลองมาหลายสัปดาห์เลย มาดูกันว่ามีอะไรมานะให้บ้างนะคะ ก็จะมีนี่ตัวคู่มือมาให้นะคะ แล้วก็อันนี้ กลุ่มกระสุนนะคะ ก็คือทางโรงงานเนี่ยเขาทดสอบกลุ่มกระสุนของปืนกระบอกนี้เนี่ยได้รับการการันตีนะคะ ระดับ Sub MOA เลยก็คือ ในระยะ หนึ่งร้อย หลาเนี่ยก็จะไม่เกิน หนึ่ง นิ้ว แปลว่ามันแม่นมากๆเลยนะคะ มีอะไรมาให้อีกนะ ก็จะมีตัว cable lock นะคะ แล้วก็อันนี้ตัว ลูกเลื่อน แล้วก็มีแค่แถมมาให้แม็กหนึ่งอันนะคะ เป็นของแม็กคูบรรจุกระสุน ห้านัด เป็นโพลิเมอร์ มีเท่านี้นะคะ มาดูตัวปืนกันนะคะ ตัวปืนกระบอกนี้ ก็ความยาวลำกล้องนะคะ ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ นิ้ว ตรงปลายกระบอกนะคะ ก็จะมีการทำเกลียวมา ไว้ให้แล้ว นี่นะคะ ลำกล้องก็ทำจากเหล็กทั้งอันเลย แล้วก็ตัวกระโจมหน้านะคะ แล้วก็พวก body พวกเนี้ย ก็จะทำจากอลูมิเนียม ทั้งหมด รวมถึงรางที่เขาติดมาให้เลย อันนี้ก็จะเป็นอลูเหมือนกัน จะมีตัว กิบมือกับพานท้ายเป็นชุดแต่งของแมคคู งานค่อนข้างเนียบนะคะ พานท้ายก็จะมีลูกเล่นนะคะ ก็จะปรับ สูงต่ำได้นะคะ จะลองแก้มตรงนี้แล้วก็ปรับยืดหดได้ ประมาณนี้ อันนี้ที่ได้ยินล่ำลือมานะคะ ก็คือส่วนของตัวไก่ตัวนี้ที่เขาชื่นชมกันมากๆเลย ซึ่งโมก็จะมาขอลองดูนะคะ เดี๋ยวโมจะลองโดยการใช้ กระสุนดัมมี่นะคะ จะลองกดไก แล้วก็จะประกอบตัวลูกเลื่อนด้วย ขอประกอบตัวลูกเลื่อนก่อน นะคะ ใส่ลูกเลื่อนเข้าไปแล้ว ก็ มา ใช้ลูกดัมมี่กัน ไป สองคู่ละกัน นะคะ นี่มาดูตอนกดไกกันนะ นี่นะคะ น้ำหนักไกเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามปอนด์ ก็ เดี๋ยวดูอีกรอบหนึ่งนะคะ คือมันไม่แทบไม่มีระยะระยะเหนี่ยวไกเลยอะนะ อ่ะ เดี๋ยวลองดูอีกรอบ ลองดูอีกรอบนะคะ นี่คือเหมือนกับน้ำหนักถึงปุ๊บแล้วมันก็ กึกเลยอ่ะ เอ้ย คือมันดีมาก อ่ะ หมดแล้ว นะคะ ก็ประมาณนี้ของตัวนี้นะคะ ก็จะว้าวตรงเรื่องไกมากๆ แต่ว่าก็ไม่ค่อยว้าวเรื่องน้ำหนักเท่าไหร่นะคะ คือโมคงไม่ได้ชั่งให้ดูนะสำหรับคลิปนี้ เพราะว่าปืนค่อนข้างน้ำหนักเยอะมากนะคะ ก็อิงตามน้ำหนักในเว็บละกัน ก็คือเขาบอกว่าน้ำหนักอยู่ที่ สิบจุดห้า ปอนด์ หรือถ้าเป็นกิโลก็ประมาณ สี่จุดเจ็ด กิโลนะคะ ช่วงนี้สนามก็เปิดแล้ว เดี๋ยวก็จะหาทางไปลองทดสอบปืนนะคะ แล้วก็ตัวกระสุน ของตัวนี้เนี่ย ตอนที่เราเห็นก็ว้าวเหมือนกัน อันนี้กระสุนได้มานะคะ ของลาปัว ยี่สิบนัดนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามพัน บาท กระสุนใหญ่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบกระสุนให้ดูอันเนี้ยกระสุนจุดสามศูนย์แปด อันนี้มันมีกระสุนนะนี่มา มีเก้ามมกับจุดสองสองมานะคะ เทียบขนาดกระสุนกัน โอ้โห ว้าว มันใหญ่ โหดมากๆนะคะ ก็ทุกคนก็คิดว่า เฮ้ย ปืนขนาดนี้เนี่ยประชาชนทั่วไปเนี่ยครอบครองได้หรอนะคะ นั่นก็คือครอบครองได้นะคะ อันนี้แต่ว่าจะขอใบอนุญาตยากนิดนึงนะคะ ก็จะขอเป็นเพื่อการกีฬา ปืนกระบอกนี้ก็จะมีทะเบียนกับใบอนุญาตถูกต้องแล้วนะคะ วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับ Remington เจ็ดร้อย PCR ก็ฝากกดติดตามโมด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ